ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทีนี้ ทุเรียนเนี่ย ในขณะที่ทุเรียนต้นเล็กใช่ไหมครับเราคุยกันแล้วว่าต้อง ดูแลยังไงปลูกยังไง นะทีนี้ทุเรียนมันจะโตได้ดี หรือไม่ดี มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่การดูแล และ การที่ จะต้องดูว่ามีอะไรมารบกวนทุเรียนของเราหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นทุเรียนนั้นมันมีโรคภัยไข้เจ็บสารพัด นะที่จะมารบกวนทุเรียนของเรา นะครับ อย่างช่วงแตกใบอ่อน นะครับทุเรียนแตกใบอ่อน ก็จะมีแมลงมารบกวนอย่างพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้รายละเอียดผมค่อยคุยทีหลังนะ เพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ นะครับเพลี้ยจักจั่นฝอย นี่แล้วก็อาจจะมีสารพัดหนอนที่อาจจะมารบกวนบ้าง อย่างนี้ถ้าเราจะคุมทั้งเพลี้ยทั้งหนอน เราก็เอาสารป้องกันกำจัดยกตัวอย่างเช่นอย่างคิวเทอร์ นะครับซึ่งมีสารป้องกันกำจัดเพลี้ยแล้วก็หนอนอยู่ในขวดเดียวกัน เราก็มาฉีดพ่นป้องกันกำจัดเอาไว้ นี่เพราะทุเรียนในส่วนมากเราก็เป็นระยะทุเรียนแตกใบอ่อน แล้วก็เป็นระยะทุเรียนใบเพสลาด ใบเพสลาดคืออะไรใบเพสลาดก็คือใบแก่ ที่โตเต็มที่แต่เนื้อใบนั้นยังไม่เขียวจัด และก็ระยะสะสมอาหารเราจะเห็นว่าใบทุเรียนนั้นจะเขียว นะเข้ม ทีเดียว นะครับจะเขียวเข้มทีเดียว แล้วก็ทุเรียนนี้ก็จะไป กลัวมาก ตอนระยะใบแก่แล้วก็จะออกดอกเนี่ยนะ คือกลัวไรแดง เพราะถ้าไรแดงมาเนี่ยทำให้ใบแก่ร่วง ทุเรียนจะผลิใบใหม่แล้วจะสลัดดอกทิ้งเลยครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาปลายปีที่เขาจะเริ่มทำดอกกันแล้วเขาก็จะต้องป้องกันกำจัดไรแดงโดยการเอาโทเทมนะ ไปฉีดพ่นป้องกันกำจัดหรือสารกำจัดไรหรือบางคนเขาก็ป้องกันทั้งโรคราแป้งแล้วก็ ไรแดงด้วยเขาก็เอากำมะถันผงคูมูลัสไปฉีดพ่นป้องกัน ทีนี้ทุเรียนเนี่ยนะครับกว่าที่เราจะเลี้ยงจนโตมาได้ มันก็มีโรค โรคที่ถึงขนาดทำให้ต้นทุเรียนตาย นะครับ ก็คือ โรค รากเน่าโคนเน่า ซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปเทอร่าอันนี้เป็นแล้วถึงตายครับพี่น้องครับ ถึงตาย นะส่วนโรคที่เราพบทางใบ บางครั้งถ้าเราเราปลูกทุเรียนทรงพุ่มมันทึบ อยู่ในพื้นที่ความชื้นสูง เราจะเห็นเป็นจุด นะฟูฟู ขึ้นมาที่ใบ นะครับจากสีเขียวเป็นสีเหลือง และหลังจากนั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็ใบก็จะร่วงหล่นโดยง่าย นี่ก็เขาเรียกว่าโรคจุดสาหร่าย นะครับอ้าวอย่างนี้เราก็ต้องป้องกันกำจัดโดยการใช้พวกไตรเบสบลู นะเอาไปฉีดพ่นป้องกันเอาไว้ นะครับไตรเบสบลูนะครับ อนอกจากโรค ใบจุดสาหร่ายก็จะมีโรคราสีชมพู ไอ้โรคราสีชมพูนั้น ก็เกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่าคอร์ติเชียม นะครับเราจะเห็นเป็นคราบสีขาวๆแกมชมพูแล้วก็แห้งแข็ง ติดอยู่ที่ผิวเปลือก ของทุเรียน นะเมื่อเราใช้มีดถากเปลือกบริเวณที่เป็นโรคจะพบว่าเนื้อเยื่อข้างในนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหา การแก้ปัญหานะครับต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรามาฉีดพ่น นะครับอ้าวอย่างเช่น ยกตัวอย่างถ้าบางคนเขาฉีดครอบจักรวาลเขาเอาคาเบนดาซิมมาผสมแมนโคเซปนะหรือจะเป็นเทรนดิวส์มาฉีดพ่นป้องกัน มีบางคนบอกทุเรียนเนี่ย เอ๊ะจู่ๆใบมันแห้งนะ ใบแห้งแล้วบางครั้งเนี่ย ใบมันมาประกบติดกัน มันติดก็เป็นกระจุก นะครับใบใจลักษณะเป็นใบแห้งไหม้ แล้วก็ติดกันเป็นกระจุกแล้วก็ร่วง เป็นจำนวนมากเลย อันนี้เขาเรียกโรคใบติด นะโรคใบติดของทุเรียนนะครับ โรคใบติดทุเรียนนั้นเกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่าไลซอกโทเนียโซลานาย เส้นใยจะหยาบหนา แล้วพอมันติดกันเนี่ยเส้นใยจะอัดตัวเป็นเม็ดกลมสีขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็นเม็ดกลมสีน้ำตาล พี่น้องครับถ้าเจอแบบนี้นะเราจะต้อง กวาด ใบทุเรียนที่ร่วง แล้วอย่าไปทำปุ๋ยนะไปเผาทำลายเลยครับ เข้าเตาเผาพืชไปเลยอย่างนี้เราทุกบ้านต้องควรทำเตาเผาพืชไว้ นะเผาทำลายไปเลย นะนอกจากนั้น ที่อยู่บนต้น มันก็ยังไม่ปลอดภัย เราก็อาจจะใช้สารไตรเบสบลู นะฮะเอามาฉีดพ่นสลับกับ เทรนนิวส์นะครับก็จะช่วยป้องกันโรคต่างๆของทุเรียนได้ ทีนี้พี่น้องครับ เวลาทุเรียนต้นเริ่มโตเนี่ยนะฮะ พี่น้องก็จะต้องคอยดู ดูอะไรครับ คอยดูว่า ต้นเนี่ย มันมีอาการผิดปกติไหม มันมีรูไหม มันมีลักษณะเป็นขุยไหม เออถ้าเผื่อว่าเดินรอบต้นทุเรียนเฮ้ย เห็นไอ้ต้นทุเรียนมันเป็นขุยเปลือกมันเป็นแผลนี่เจอเข้าแล้ว นะครับเจอเข้าแล้วเจออะไรครับ เจอด้วงครับ ด้วงหนวดยาว เขาเรียกว่าด้วงหนวดยาวเจาะลำต้น นะครับเจาะลำต้น เพราะไอ้ด้วงหนวดยาวเจาะลำต้นนี่ มันจะกัด กิน และมาวางไข่ที่ลำต้น ตอนระยะประมาณสัก ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ย นะครับถ้าบางคนจะไปส่องดู จับตัวแก่มาทำลายก็ได้ แต่พอมันวางไข่ที่ผิวเปลือกของต้น หนอนหัวมันจะแข็งมาก มันจะเจาะชัยเข้าไป เราจะเห็นเป็นรู อันนี้ถ้าทำลายมากๆถึงตายครับ ถึงตาย เราก็ควรที่จะ กำจัด โดยการที่มันเอาสารป้องกันกำจัดแมลงไปป้ายทาไว้ตามต้นหรือ ถ้าเริ่มเห็นเป็นขุยเห็นรูใช้ เหล็กแหลมหรือไม้ลูกชิ้นทิ่มเข้าไป และอาจจะต้องเอาสารดูดซึมอัดเข้าไปในรูนะครับโดยฉีดใส่ไซลิงแล้วก็ปิดปากรูไว้ให้หนอนมันตายอยู่ในรูนั่นเอง พี่น้องครับ พอไปถึงทุเรียนติดลูก ไอตัวที่จะสร้างปัญหาเยอะคืออะไรครับเอาเอาดอกก่อน ช่วงทุเรียนเกิดดอก นะตั้งแต่ระยะไข่ปลาตะปู เหยียดตีนหนู หางแย้ นะครับ นะมันจะมีโรคเชื้อราก็จะเป็นแอนแทรคโนส เพราะระยะทุเรียนดอกตุมๆ เอาเทรนิลฉีดพ่นป้องกันไว้ นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีราแป้ง ถ้าเป็นโรคราแป้งทั้งระยะ มะเขือพวงระยะหางแย้หรือระยะติดลูกเล็ก นะครับหรือแม้แต่ระยะดอก อันนี้ต้องใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเช่นสโตรบี้ นะฮะอันนี้ป้องกันกำจัดโรค ราแป้ง นะครับแต่ถ้ามีเพลี้ยไฟก็ไดคาโซนยี่สิบป้องกันไว้ พอผลเริ่มขยายขนาดครับพี่น้องครับ ผลเริ่มขยายขนาดอย่าให้แตกใบอ่อนนะ ถ้าแตกใบอ่อนมันจะแย่งอาหารกันกับผลทุเรียน วันระยะนี้ต้องระวัง เพลี้ยแป้ง ที่จะมาติดอยู่ตามซอกตามหนาม และหนอน เจาะผลทุเรียนครับพี่น้องครับหนอนมันจะมีสองชนิดครับ ไอชนิดหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าหนอนเจาะเข้าไปกินเมล็ด นะของทุเรียน แล้วมันจะมุดออกมาเจาะรูออกมา เขาเรียกว่าบางคนเรียกว่าหนอนรู หนอนรูบางคนเรียกหนอนใต้หนอนจันหนอนมาเลนะครับอันนี้ก็ ควรจะ หาทางป้องกันไว้นะ และหนอนอีกตัวหนึ่งถ้าเราไว้ผลทุเรียนติดกัน มันก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นใย ตรงรอยต่อระหว่างที่มันติดกันนะอันนี้ก็เรียกว่าหนอนเจาะผลทุเรียน นะครับเพราะฉะนั้นบางคนก็ก็ห่อหุ้มไว้ตั้งแต่ทุเรียนลูกเล็กๆนะเพราะว่าบางคนทุเรียนเขาลูกแล้วเป็นหมื่น นะหรือไม่งั้นเขาก็เอาสารป้องกันกำจัดแมลงอย่าง คิวเทอร์มาฉีดพ่นป้องกันทั้งได้ทั้งเพลี้ยทั้งหนอน นะครับท่านผู้ฟังนี่ก็คือถ้าเราดูแลได้อย่างนี้ทุเรียนของเราต้องเจริญเติบโตได้ทุเรียนมีคุณภาพดีแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึงจดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้านนะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อโอโลซอยอัลตร้าที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัดแมลงหวี่ขาวแล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืชเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบพืชผักไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวยเฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิดปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิดปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืชเกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร